สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านครับ 5 มีนาคม 2568 19:30 น.โดยประมาณนะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ ยอดหักฌกสอสม ซึ่งจะหักวันที่ 14 มีนาคม 2568 นี้หักเท่าไหร่ครับ วันที่ 14 มีนาคม 2568 นี้เป็นวันที่พี่น้องอสมได้รับค่าบริการ 2,000 บาท โอนเข้าบัญชีธกสนะครับ ส่วนคนที่เป็นสมาชิกฌกสอสม จะโดนหักสมาชิกฌกสอสมเท่าไหร่ ให้ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เพราะว่าจะอธิบายรายละเอียด มากมายหลายอย่าง รวมทั้งยอดค้างจ่ายเดือนก่อน มีใครค้างเดือนไหนมั่ง ก็จะอธิบายให้ฟัง วันนี้ได้ข้อมูลมาอย่างครบถ้วนนะครับ ก็ยังไม่ได้มาเฉพาะลิงก์สำหรับกดดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิต อันนั้นจะเอามาให้ดูภายหลัง เพราะว่าสมาคมยังไม่ขึ้นข่าวอย่างเป็นทางการ ส่วนรายละเอียดต่อไปนี้เป็นรายละเอียดจากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย ชมและฟังรายละเอียดครับ กรรมการสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยได้มีการประชุมครั้งที่ 3/2568 เพื่อรับรอง รอบรับรองมีนาคม 2568 นะครับ เขาประชุมในวันที่ 3 มีนาคม 2568 ณ ห้องอาริยาชั้น 5 โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็นสถานที่เดียวกันกับที่ ประชุมใหญ่สามัญประจำปี ซึ่งประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 68 เมื่อวานนี้ ส่วนการประชุมกรรมการสมาคมมีการประชุมไปก่อนหน้านั้น คือประชุมตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม เพื่อพิจารณารายละเอียดต่างๆนะครับ ผลการประชุม ที่พี่น้องอสมอยากทราบนะครับ เรานำมาเฉพาะตัวเลขที่พี่น้องอสมซึ่งเป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยส่วนใหญ่อยากทราบ มีรายละเอียดดังนี้ครับ ปัจจุบันนะครับสมาชิกฌกสอสมที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วมี 1,362,694 คนนะครับ ถ้าสมาชิกเสียชีวิต เขาจะหักคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วยเสียชีวิต 1 รายหัก 40 สตางค์นะครับ ยอดเงินที่จะหักได้เดือนนี้ครับวันที่ 14 มีนาคมนี้นะครับ ถ้า หักได้จากสมาชิกทุกรายจะได้ยอดเงิน ไปช่วยต่อ1รายเสียชีวิตนะครับ จะได้ยอดเงินไปช่วยต่อ1รายเสียชีวิตนี่ถ้าหักได้จาก 1,362,694 คนนี่ หักได้ครบทุกคนเลยนี่ หักคนละ40 สตางค์นี่จะได้ยอดเงินไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต 545,077 บาท 60 สตางค์นะครับอันนี้หมายถึงหักได้ครบทุกคนนะครับ เสร็จแล้วเวลาโอนนี่ก่อนโอนสมาคมเขาจะหัก 1% ไว้เป็นค่าใช้จ่ายของสมาคมตาม ข้อบังคับของสมาคมนะครับ ยอดเงินที่ทายาทจะได้รับหลังหัก 1% แล้วก็จะ จำนวน 539,626 บาท 82 สตางค์นะครับ อันนี้หมายถึงยอดที่หักได้จาก สมาชิกครบทุกคนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าหักจากสมาชิกได้ไม่ครบทุกคน สมาคมก็จะโอนเท่าที่ หักได้จากสมาชิกครับ หักวันที่ 14 มีนาคมเนี่ยหักได้เท่าไหร่เขาก็โอนครั้งที่ 1 ให้ทายาทผู้เสียชีวิตตามจำนวนที่หักได้ก่อน ที่เหลือตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ และโอนอีกภายใน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ ซึ่งวันโอนนี่ ส่วนใหญ่ก็จะโอนประมาณ 1 สัปดาห์ หลังวันหัก ก็คือหักวันที่ 14 มีนาคม 68 ประมาณ 1 สัปดาห์หลังหักก็โอนนะครับแต่เขาจะไม่เกินวันที่ 25 เขาจะไม่ให้เกินวันที่ 25 ของเดือน หลังจากหักจากสมาชิกได้ก็ต้องโอนให้ทายาทผู้เสียชีวิตนะครับ รอบรับรองเดือนมีนาคม 68 มีผู้เสียชีวิต 974 รายนะครับซึ่งผู้เสียชีวิตนี้หมายถึง จริงๆแล้วคนเสียชีวิตอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ว่า เขา นับมาหักเงินช่วยเฉพาะคนที่มีเอกสารครบถ้วนนะครับพร้อมจ่าย คือทายาทส่งเรื่องไปขอรับเงินจากสมาคมนี่ส่งเรื่องไปถึงสมาคมในช่วงวันที่ 29 มกราคม 68 ถึงไม่เกิน 25 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ เขาตัดยอดช่วงนี้ มีทั้งสิ้น 974 รายนะครับ เสียชีวิต 974 รายนี่แหละครับที่เรายังไม่มีรายชื่อเพราะว่าต้องรอสมาคมเขาขึ้นข่าวก่อนจึงจะเอามาให้กดดูนะครับอันนี้วันนี้ไม่มีข้อมูลตัวนี้ตัวเดียว นอกนั้นมีข้อมูลครบนะครับทีนี้การคำนวณจ่ายทายาทผู้เสียชีวิตนะครับ เขาก็จะ เอา 974 รายนี่คูณด้วยรายละ 40 สตางค์ นะครับ ก็ทำให้หักจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ หักคนละ 389 บาท 60 สตางค์นะครับนี่ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักเท่านี้ครับ389 บาท 60 สตางค์ใครค้างจ่ายเดือนก่อนดูคลิปไปเรื่อยครับว่าจะมีหักกี่บาทจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทีนี้แผนการหักเงินนะครับ 14 มีนาคม 68 หักจากสมาชิกทุกคน 1,362,694 คนคนละ 389 บาท 60 สตางค์เพื่อช่วยผู้เสียชีวิต 974 คนนะครับ อันนี้ต้องหักทุกคน ส่วนหักได้ครบหรือไม่ครบค่อยติดตามข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลังจากหักแล้วพอถึงช่วงโอนสมาคมเขาก็มีการรายงานข่าวว่าโอนให้ทายาทได้เท่าไหร่ คนค้างจ่ายหักไม่ได้มีกี่รายก็รอติดตามข่าวจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้หักปกตินะครับ ทีนี้หักปกติอีกหนึ่งรายการก็คือผู้สมัครใหม่ ส่งใบสมัครถึงสมาคมนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มี 5,322 คนอันนี้เขาจะหัก 125 บาท100 บาทแรกคือค่าสมัครหักครั้งเดียวแรกเข้านะครับไม่หักอีกเดือนต่อๆไป แล้วก็หัก 25 บาทอีกเป็นค่าบำรุงรายปีของปี 68 ปีต่อไปก็หักเดือนมกราทุกปีทุกเดือนมกราจะหัก 25 บาทปีต่อๆไปปีแรกเขาหักวันเดือนที่รับรองเป็นสมาชิกนะครับ รวมแล้วก็ทั้งค่าสมัคร100และค่าบำรุงรายปี 68 25 ผู้สมัครใหม่เขาจะหักเพียง125 บาทมี 5,322 คน แล้วก็กลุ่มนี้ไม่โดนหัก 398.60 ไปช่วยเพื่อนนะครับเพราะ ยังไม่คุ้มครอง เขาจะคุ้มครองกลุ่มนี้ 5,322 คนก็ต่อเมื่อ หักวันที่ 14 มีนาคมได้ก่อน 125 บาทและพ้นจากวันรับรองเป็นสมาชิกพ้นจากวันที่ 3 มีนาคม 68 ไป 30 วันจึงจะเริ่มคุ้มครองเดือนหน้าจึงจะหักช่วยเพื่อนนะครับกลุ่มนี้นะครับ ต่อไปเป็นการหักย้อนหลังครับ หักย้อนหลังนี่ เฉพาะคนที่หักไม่ได้เดือนก่อนๆนะครับ คนที่หักไม่ได้เดือนก่อนนอกจากจะหักของเดือนนี้ 389.60 บาทแล้ว ใครค้างเดือนไหนก็จะหักยอดต่างๆร่วมด้วยเพราะนั้นถ้าใครมีโดนหักหลายยอดก็แสดงว่าท่านค้างจ่ายเดือนนั้นนะครับ ก็มี ค้างจ่ายเดือนที่แล้วครับ431 บาท 20 สตางค์นะครับ เดือนกุมภาเนี่ย มี 33,206 คน ค้างจ่ายเดือนมกราคม 68 394 บาท 9,933 คนนะครับ ค้างจ่ายธันวาคม 67 419 บาท 60 สตางค์ครับ 8,000 กว่าคน ค้างจ่ายพฤศจิกายน 67 4,411 บาท 60 สตางค์ครับ 4,517 คนครับค้างจ่ายตุลาคม 67 409 บาท 20 สตางค์ 1,736 คนค้างจ่ายกันยายน 67 443 บาท 21 สตางค์ 2,426 คน ค้างจ่ายสิงหาคม 67 355 บาท 6 สตางค์ 3,845 คนค้างจ่ายกรกฎาคม 67 427 บาท 22 สตางค์ 1,210 คน ค้างจ่ายมิถุนายน 67 407 บาท 54 สตางค์ 1,757 คนนะครับ ค้างจ่ายพฤษภาคม 67 416 บาท 56 สตางค์ 1,017 คน ค้างจ่ายเมษายน 67 394 บาท 1 สตางค์ 694 คน ค้างจ่ายมีนาคม 67 383 บาท 35 สตางค์ 581 คนค้างจ่ายกุมภาพันธ์ 67 482 บาท 92 สตางค์ 973 คนครับ ค้างจ่ายมกราคม 67 356.70 บาท 472 คนธันวา66 365 บาท 31 สตางค์ 468 คนพฤศจิกายน 66 367 บาท 36 สตางค์ 392 คนตุลาคม 66 ครับ 357 บาท 92 สตางค์ 409 คนกันยายน 66 425 บาท 17 สตางค์ 518 คน สิงหาคม 66 325 บาท 54 สตางค์ 246 คนกรกฎาคม 66 361 บาท 21 สตางค์ 420 คน มิถุนายน 2566 390 บาท 32 สตางค์ 573 คน พฤษภาคม 66 388 บาท 68 สตางค์673 คน เมษายน 66 365 บาท 72 สตางค์521 คน มีนาคม 66 324 บาท 72 สตางค์264 คน กุมภาพันธ์ 66 322 บาท 40 สตางค์109 คน มกราคม 66 325 บาท 50 สตางค์มีค้างอยู่ 77 คน รวมมีคนค้างจ่ายทั้งสิ้นขณะนี้ 92,876 คนนะครับ ก็ใครค้างจ่ายเดือนไหนเขาก็จะหัก ยอดของเดือนนั้นร่วมด้วยวันที่ 14 มีนาคมนี้ครับหักย้อนหลัง จะเห็นว่า สมาชิกเสียชีวิตทายาทเขายังได้รับมาครบนะครับเขายังได้รับมาครบตั้งแต่มกราคม66 มาจนถึงปัจจุบันนี่มีคนค้างจ่าย มากน้อยแตกต่างกัน ก็ทำให้ทายาทผู้เสียชีวิตในช่วงที่จะได้รับเงินของเดือนนั้นๆยังได้รับเงินไม่ครบตั้งแต่มกราคม66จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ปัจจุบันก็คือเดือนกุมภาที่หักไปแล้วนี่ ก็ยังได้รับไม่ครบนะครับยังได้รับไม่ครบ เพราะว่าสมาคมเขาหักจากพวกที่ค้างจ่ายได้แล้วนี่เขาจึงโอนให้ทายาทนะครับเพราะนั้น การที่มีคนค้างจ่ายและหักไม่ได้นี่ก็ทำให้เกิดความเสียหายคือ 1 ทายาทได้รับไม่ครบแล้วก็ต้องรอนานกว่าจะได้รับครบ 2 ครับ ถ้ากลุ่มคนที่ค้างจ่ายและค้างจ่ายติดต่อกันหลายเดือนจนเข้าเกณฑ์พ้นสภาพไป มีสมาชิกพ้นสภาพไปกี่ราย ทายาทก็ได้รับไม่ครบเท่านั้นในเดือนนั้นๆในเดือนที่เขาจะได้นะครับ เสร็จแล้วข้อเสียอีกประเด็น คนที่ค้างจ่ายหักไม่ได้ ถ้าเข้าเกณฑ์พ้นสภาพก็จะพ้นสภาพ เสียหายไปเฉยนะครับคือค้างจ่ายติดต่อกัน2เดือนแล้วเขามีหนังสือทวง2ครั้งทวงแต่ละครั้งห่างกัน1เดือนแล้วยังหักไม่ได้ เขาก็ให้พ้นสภาพพอพ้นสภาพสมาชิกที่พ้นสภาพไปแล้วเนี่ยเกิดเป็นอะไรไปในอนาคตก็ ไม่ได้รับการช่วยเหลือไม่ได้หักเงินจากสมาชิกไปช่วยเพราะท่านพ้นสภาพตามหลักเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพ้นสภาพก็ต้อง นำเงินฝากเข้าธนาคาร ก่อนวันที่14มีนาคมให้วันที่14มีนาคมหักได้ครับใครที่รู้ตัวเองว่าค้างจ่ายเดือนก่อนๆนะครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวของฌกสอสมที่จะหักวันที่14มีนาคม2568หักเท่าไหร่ก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับยังเหลืออีกรายชื่อ974รายเสียชีวิตเมื่อสมาคมฌกสอสมขึ้นข่าวก็จะนำรายละเอียดมาให้กดดูได้ครับ รอดูคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ